ก็สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้มีเหรียญมารีวิวหนึ่งเหรียญนะครับ ผมไปปิดนะครับกับเจ้าหนึ่งมานะครับ รู้จักกันครับไปอยู่วัดบ้านไร่นะครับ เปิดร้านอยู่วัดบ้านไร่ครับอ่ะมาดูกันว่าจะเป็นเหรียญอะไรนะครับเพิ่งออกนะครับพุทธาภิเษกเมื่อวานนะครับ ก็เลยมารีวิวให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับ มาเลยอัพรุ่นนี้เลยครับ เหรียญรุ่นหนึ่งกายทิพย์เหรียญหกรอบปีนะครับหกรอบเจ็ดสิบสองปีนะครับของหลวงพ่อทอง สุทธสีโลวัดบ้านไร่นะครับ ผมก็ไปปิดมากับเขาหนึ่งเหรียญครับโอ้อันนี้ติดมาอย่างแน่นหนาเลยนะเนี่ยปิดซีลมาอย่างแน่นหนานะครับ สวยงามเดี๋ยวมารีวิวกันนะครับ มารีวิวข้างในกันว่า ความสวยงามนะครับของเหรียญเป็นยังไงครับ อันนี้เป็นเป็นเหรียญแจกในพิธีนะครับนะฮะเป็นเหรียญที่แจกในพิธีต้องไปรอเอาตั้งแต่เช้านะครับเนี่ยถ้าคนเล่นหากันเขาจะเล่นเหรียญอย่างเงี้ยเหรียญแจกในพิธี เหรียญแจกยกลังนี่ครับสร้างน้อย แต่เหรียญแจกในพิธีเหรียญนี้นี่สร้าง หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญนะครับ สร้างอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญก็ถือว่าไม่ได้ไม่ไม่ได้สร้างเยอะนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับลูกศิษย์หลวงพ่อมีเป็นเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับนะฮะครับมาดูเหรียญแกะซีลมาดูเลยดีกว่าโอ้ยซาตินสวยงามอีกแล้วครับกายเทพเดี๋ยวนี้ออกวัดแจ้งนอกนะครับนะครับเป็นเหรียญที่ออกวัดแจ้งนอกไม่ได้ออกวัดไม่ได้ออกวัดบ้านไร่นะครับ มาดูด้านหน้ากันนะครับ
ถ้าลองวิเคราะห์สิ่งที่เกิดขึ้น
นี่เหรียญจริงนี่
ได้ที่ผมขอร้องให้เขาฆ่า
โอ้ยสวยงามมากนะครับเหรียญจริงสวยงามมากจริงๆ
ผิดว่าพี่ชายของนายคือนายก็เลยฆ่าเขา พายุ โทรหาตำรวจกันเถอะ
นี่ครับ เป็นเนื้อซาติน
พวกเขาคงไม่รอดหรอกถ้าหากมีหลักฐานนะ
โอ้ยใบหน้าหลวงพ่อนะ
จะหาทางออก
เหมือนองค์จริงเลยนะครับ
คนที่ทำในอดีต จะหาทางออก
พระครูสุทธวิทยาคม หลวงพ่อทองสุทธสีโลนะครับ เป็นเหรียญตอกพิเศษนะครับ ตอกพิเศษ นะครับ ด้านซ้ายจะมีโค้ดตัวนี้ตอกคำว่าแจกนะครับ ด้านซ้ายนะครับ ด้านขวาตอกโค้ดคำว่าทองนะครับ เนี่ยด้านล่างสังกติตอกพิเศษ เลขโค้ดจะตอกตรงนะครับบ่าสังกตินะครับของผมนี่เป็น หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์นะครับเลขนะครับ ตอกเก้านะครับด้าน ด้านซ้ายมืออีกนะครับตอกเก้า โอ้โหกี่โค้ดครับเนี่ย ห้าโค้ดนะยังไม่พอนะครับมีโค้ดตรง ตรงหูห่วงอีก นะครับ เป็นโค้ดยันตรงหูห่วงอีกหนึ่งโค้ดนะครับด้านหน้านะครับ มีทั้งหมด ห้าโค้ดนะครับโอ้ยรุ่นนี้น่าเก็บนะครับน่าเก็บ เนื้อซาตินซะด้วยนะครับคือแจกในพิธีน่าเก็บครับ ด้านหน้านะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี่จะไม่มีโค้ดนะครับจะเป็นยัน ข้างบนเมตตามหานิยมนะครับ เนี่ยครับวัดแจ้งนอกนะครับ นี่จริงๆไม่ต้องใช้กล้องอะไรนะชัดมากนะครับเหรียญเหรียญนี้ วัดแจ้งนอกอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ จัดสร้างปีสองห้าหกสามนะครับแต่พุทธาภิเษกปีหกสี่ ก็ยังยังเป็นเหรียญที่เป็นการจัดสร้างปีหกสามนะครับ สวยงามอีกรุ่นนะครับ เนื้อซาตินแจกในพิธีนี้ราคาก็ ขึ้นนะครับ ขยับขึ้นไปทุกวัน ราคาค่อนข้างที่จะแรงอยู่นะครับสำหรับเนื้อซาตินนะครับนะฮะ สวยครับสวย หน้าหลวงพ่อนี่ เป็นเหรียญมีชีวิตเลยก็ว่าได้นะสวยงามจริงๆ ถอดพิมพ์มาจากของ หลวงพ่อคูณนะครับ ถอดพิมพ์มาจากหลวงพ่อคูณรุ่นกายทิพย์นะครับ
พายุ ไปนั่งตรงโน้น
โอเคครับ สำหรับใครสนใจเหรียญนี้นะครับหาติดต่อผมมาได้นะครับ ก็ช่องทางการติดต่อก็จะมี Facebook นะครับ ทาง Facebook ก็ได้นะครับ ทาง เบอร์โทรศัพท์นะครับ ติดไว้ที่ลิงก์แล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวหา พระดีๆมารีวิวอีกนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
ฉันก็รู้